เบิ่งไปเบิ่งมาหน่วยมันก็จะคล้ายๆหมากกะเพอยู่ได้นี่แล้วมันสุกนี่ ตัวนี้กำลังถอกตัวนี้ ส่วนตัวนี้สุกแล้วปลาปล่อยไปเบิดเลยนี่บ่อนนี่ เด็กก็เล่นสองตัวเนาะ
เออมื้อแรกกันว่าเว้ากันไปยังแล้ว
ถึงมันจะน้อยแต่มันก็อร่อยอยู่เด้อ
เออ มากินอยู่ ใกล้จะว่าเขาบ่มาหลัดปี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน มื้อนี้พากันออกมาหน้าได้มื้อนี้พากันมาเลาะป่าเลาะโคก บาลี่กับบ่กองเพิ่นว่าสิไปหาเลาะอันยิงนกเลาะยิงนกหรือว่าสิเลาะยิงปลาเพิ่นสิเลาะโคกมื้อนี้เฮาก็มานำเพิ่น เฮาว่าเฮาก็สิมาเลาะหาเห็ดเทื่อว่ามีเห็ดอีหยังออกนะ พอได้มาแกงกินตอนเที่ยงตอนเพล จะได้มีความอันหวังเติบอยู่บ่ที่สิได้นก มาเป็กมาแกงมาปีกนี่
สิได้ห้ามกู
หามให้หยัง
หากูบ่สามัคคีกันแล้วนี่
คันเลาะยิงนกบ่ได้แล้วก็เพิ่นว่าสิลันนั่งพกยิงปลา ยิงปลาคอนะอยู่หิมห้วยเสือกหั้นแหละแต่ปลาคอปลาหยังนะมันงาบขึ้นก็เป็นไส้เบิดเลย ถ้ามันสิได้ได้หวะ ถ้ามันบ่ได้ก็คือสิบ่วิดปลานี่น้องนี่แหละมาเลาะหาเห็ดแถวอัน ป่าหญ้านี่แหละ ส่วนบรีกับบ่กองเพิ่นก็ไปเลาะจอบยิงนกนะ เฮาก็เลาะเบิ่งเห็ดเลาะเบิ่ง หอนไป เห็ดคือสิเซาออกแล้ววะ จังว่าบ่เห็นเห็ดหยังพอดออก โอ้น้ำยังขุ่นอยู่ บ่กองเอาไปส่งสิจอบยิงปลาได้ดอกหยัง เพราะว่าน้ำมันยังขุ่นอยู่นั่นมันบ่ใส ถ้าน้ำใสเฮาจังจอบยิงได้ ยังขุ่นอยู่เลยนี่ ขอสิไปเลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งหยังก็บ่มีซะนะทุกคนสะออมก็ออกมาก่อนพวกเพิ่น ส่วนพวกบ่กองกับเบาลี่พวกเพิ่นยังเลาะ ยิงนกอยู่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้นะ เอานกมาสิฮอดเที่ยงเลย เขาสะออมก็เริ่มเหลืองคือกันแล้วได้ทุกคน บ่ได้ออกมาไกลหน้าว่าแต่เขายังบ่ทันละอันเหลือง นั่นดิ กำลังเริ่มเหลือง แดดอีกประมาณอาทิตย์ปลายก็ได้เกี่ยวเลยทุกคนนี่ นี่ดิ แถวไกลๆเที่ยงนี่แหละสุกบ่หลายดอกสุกไว้แต่เขาที่เอามาแต่น้ำหนองบ่อสบายเลย เอามาแต่บ้านบ่อสบาย เบิ่งแถวนี้มีแต่เป็ดแต่ไก่ แหดนี่ ไก่เที่ยงก็สิประมาณนี้แหละ มีแต่เป็ดแต่ไก่ บ่หลายปานใดดอกนี่ตัดมือเดียวก็แล้ว บ่ได้หยังแกเอ้ย เสียงไฟหัวแหะแหะแหะอยู่ มีแต่เก็บบักเหลือมา โอ้แม่เราขัวข้าวเหมา เดี๋ยวจะได้ชื่อว่าหัวน้อยเดียว
แล้ว ตามมาละตีเอา
หัวตีเอา พอได้ให้อายะอยู่นะเนาะ ไปเบิ่งจะเอ๊ะไคลี่ในกกเสา อะไรล่ะน่ะ
บ้าง
ตัวอะไรเนี่ย ตัวเลน
อีหยังล่ะฮะ
ตัวเลน
กระเล็ดบ่นี่ โอ้นี่บ่ได้ยินเสียง2 บาทฮะ
ก็เล็ดหลายดอกก็เล็ดแถวนั้น
ร้อยหลี
สามลินเป็นหมูเป็นหมู
เป็นสิบ
ดึงลงดึงเนาะ
เสียง2 บาทฮะบ่เฮาก็รู้ว่ายิงอีหยังเฮ็ดจะได้กินเลยนี่
ห้วยลาบเลยบ่
เด็กก็เล่น2ตัวเนาะ มีแต่ตรงมีแต่ใส่นี่เนาะ บ่ได้ซ้ำนี่บ่ก็เล่นนี่
ชอบนั้นแล้ว
ใหญ่สุดซ้ำนี่บ่ เขาก็เล่นปิงละเบิดใหญ่ซ้ำนี่บ่หรือมันใหญ่กว่านี้อีกแน่
สองตัว
เท่านั้นแหละ
โอ้เบิดใหญ่ซ้ำนี่
ชอบนั่นแล้วก็เล็ด
ชี้มือเบากอง ได้ยินเสียงต่ำอีก2 บาทท่านเลยเห็นมาอยู่ เออเบิดใหญ่ซ้ำนี่บ่ติ
เฮ็ดไว้คือยังดักดักดัก
บริยุทธ์ได้เนี่ย เห็นเลย
เต้นไปเลย ก็เราว่ายิงอีหยังเสียงปืนดังถี่ๆกัน
ก็โคตรมันไปอยู่หาที่คนเอาตอน ก็อย่าให้อุนะ
บ่ซอดอกเล่นอยู่แต่ผู้เดียวส่วนหลาย
มาดมอยู่บ่ได้
มาสู่พระน้ำหมูแล้วสอสอไปนะ
อันยาวมาหน้าเลยครับ
ยิงอีหยังใส่อีก2 บาท
ยิ่งนกแล้วจับงานใหญ่ประเทศ
โอ้ยบ่เห็นซ้ำบ่ติ เออก็ได้รับแต่2ตัวนี่แหละซะ ได้ยินเสียงซ้ำอีกต่างหากว่าแม่นซ้ำหมูป่า
โอ้หัวเวอร์ใหญ่วะ
<laughs> ว่าแล้วแม่นซ้ำหมูป่าเว้ย
เราไป
เอาแล้ว
เขาเลยแบบ
ล้างน้ำแสะ
อยู่ที่คิวมันจะได้เราเว้ย
ปีก
หิวเลยอีกก็ไข่ดอกเลย
มึงมานี่มึงหมดได้ลงแล้วมันใส่กูดอก
เดี๋ยวอยากกูบ่อยาก
ตื้อ ขึ้นไป2 บาทบ่ฮอดพอบาท
โอ้
เออมันแหนนเนาะ
โอ้แต่พ่อมันอันนี้เจ็บเลยนี่ พอดีแล้วเดี๋ยวเอามา อันนั้นเล่ามันแล้วก็มาเทศเบื้องว่าเขามันโป่งโป่งโป่งเลยก็ขึ้นผู้รอบนี่นะ
เออแต่ว่าผิวหนังมันเหลืองดีเนาะ
คัด อุ้ย เอาแล้วลงเลย
หลาย
มันลงเลยบ่ดิ
เออมันก็ลงเลยแล้วมันเป็นเนี่ย มันหัก มึงดึงงัด
บ่แล้วก็จับนี่แหละ
<coughs> แล้วมันงัดมันเลยลงเลย
มันถามเลย
โอ้มันกรอบ
เรียบทะเลถามเลยมันบอกไอ้ภาคเวิร์ดเลย
ปีกเลยทีนี้ปีกเลยนี่
แต่ว่าสิว่าพัก
ว่าฟังเบิ่งมื้อแลงก่อนคันว่าเว้ากันไปยังแล้วหลังจากหันจักมื้อสองมื้อเพิ่นสิว่าไป กูจะพาไปสั่นคนทางอื่นทางนี้มันบ่มานเลยสิวะ
หัวน่ะ
ไอ้ลี่ไอ้ลี่เมื่อวานเนี่ยมันสิเว้าหยังบ่มื้อน่ะ
ไป
ไอ้ลี่เออข้อยอยากเว้านำแน่เพิ่นว่า เออจังนั้นจะเว้าบ่ไปเลย
อายไปจอด
ไอ้ลี่ไอ้ลี่ลี่เว้านำแน่เพิ่นว่าเหี่ยว
อายบ่จอดจิเว้าจังได โอ้มาเก็บผักหอมจีนก่อนพุจะเป็นงามขนาดผักหอมก็ได้ แม่เราปลูกพุ่นน่ะ งามอีหลี
แต่ว่ากินเด็ด ถ้าหมูสิกินก็กินครับพ่อย
เก็บผักหอมจีนนี่เก็บเอาแต่อยู่ผืนมันอยู่หลุมมัน ตัวที่มันเป็นก่อนตรงที่มันแก่ การสิเก็บอยู่เทิงมันตาย เอาเด็ดเอาแต่หยอดมันเราต้องเด็ดเอาแต่หลุม อันใดที่มันแก่แล้วที่มันอยากเหลืองๆว่าซั่นซะ เอาเก็บเอาอยู่หลุมมันก็เก็บเอาง่ายเราดึงออกดึงออกพุ่น พอแล้ว
ออกมาอยู่หมองใหม่แล้วมาสิเจ้าของ
ผัก
แม่บ่ให้ไป
มันนี่
สีงามเลยไก่เนาะ
มันแหนนดีสิมัน
แต่มันมาสิบ้าก่อนจ้ะ แม่มันก็ให้มา
สีมันเหลืองดีสีมัน
ถึงมันจะน้อยแต่มันก็อร่อยอยู่เด้อ
เพราะว่าเอาไปแล้วบ่ต้องเอามาใส่
บ่คู่แก้วกันก็บ่ใส่น้ำหลายๆอีก
บ่ให้ใส่ เอาเมื่อกาให้ตามใจ
ก็บ่สูตรอยู่ผู้อีก
บ่ให้บังคับลูกข่อย
ผักแข่งแดดเลยเด้
บอกไปผักตากแดด
แต่กี้มันบ่ได้แดดเด้ มันห่ม มันกำลังแดดนี่
มันฮ้อนบ่ได้อุ่น
เออผักแล้วก็ซ้ำก็หอกตัวนึงเนาะ
มือหนึ่งว่ามันไปทำงานกับพ่อเฒ่า เขาเก็บบ่ทันได้จ่ายดีก่อน มันนี่เขาจ่ายน้ำพ่อเฒ่าเนาะบัดนี้ บ่ได้ตัวนั้นแล้ว ก็เงินแม่มันเอาไปเอาให้
ใส่ผักหอมใส่
2,000มาไปไว้ซื้อกิน มันไปค่ารถค่าลาชุดเพิ่น บ่อยู่บ้านนี่ยังไปนำกันทะเลาะทะเลาะเนาะ เขาไปสิเขาตะ เขาบ่ได้ซุนนะมันบ่ได้เว้าบ่ได้หยังน่ะ
แซ่บเลย
ปรุงเรียบร้อยแล้วใส่น้ำต้มมานี่
แซ่บเลยตอนใส่น้ำ
ปลาแดกแล้วก็ปูขาวหั่นเด้อ
มันเป็นก่อยได้ตอนใส่น้ำ
ก็แม่นหั่นแหละ
ใส่น้ำแล้วไปป่นบัด
พอบ่หนาวใส่ ฮะ
โอ้มาใส่อีกหน่อยนึงก็ได้
เอาเดี๋ยวมันบ่พอกินเนาะ
โอ้
นี่ลาบกะเล่นเฮาจักลาบจักก่อยเชื่อจะได้ก็เอิ้นจักอันป่นก็พอป่นแหละ ตัวนี้ปิ้งปลารสนี่ บ่กองพานบ่กล้วยเท่านี้ใช่น้ำนี่ บ่กองคือเก่าเป็นพ่อครัวนางกินอยู่กับพืชเลยได้นี่ นอกจากหลังจากมันอยู่แล้วก็ให้มันอยู่จังซี่เลยซะแล้วก็นั่งกับพืชเลย
เอ้ยใส่แล้วโอ้ย
โอ้โยไปดูๆเลยยามกินข้าวแนวนี้ค่ะ เพิ่นสิเลือดแต่ถูกมาทุกคนมา
เหยียบแปลนเด้อ
กินอันอิหยังวะ ลาบกะเล่นนี่
เสียบก็ลาบก็ห่อเลย
เออ พอกินอยู่
เป็นหมอ
เรากินบ่
เอาเขียนว่า แล้วปั่นห้องสองไม่ชอบกินกล้วยทำนี่น้ำ เป็นไง แม่ไปเขียนง่วงพอก็ลองมาสบาย กินขาผมฮะ ไม่กินลาบปลาอยู่แล้ว แรงลงปลาไปยัง
ง่ายแล้วหาย
มันก็อยากพูดกัน น่าก็หลับก็หอมเนาะห้ามพริก
หาอีหยัง ฮะ
หาเพียงแบบให้มากเนาะ
ครับ
เขามาเมื่อไหร่
ไป ลูกเขา
ให้ไม่ยึดเนาะ แล้วเพื่อนจอดรถ
ไปยากว่ะ ก็เจ้าใส่
มันเวลาไก่มาต้มบ่
อืม สีหูดีเนาะ
เดี๋ยวไก่มาต้ม
ไก่ไปแล้ว
นี่ก็ลุง ลาบก็เล่น ต่อดูเสีย
เฮ้ยคนหาก่อนกับพอเลยวะ
เนี่ย มันเสาไปตะเหมือนแฮะ
อ๋อครับพี่เราเป็น อยู่สายความมึงแทงตายเอาเลยเราเราตาย
ของมาเหรอ
ยากมั้ง แทงตายเลยยากมั้ง เยอะว่ะ
ไก่จะว่าเขาบอกว่าหลัดปี
เยอะว่ะ
กินข้าวแล้วแล้วก็นอนพักผ่อนแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราสิมากินบักเมาก็ได้บัดนี้บักเมาก็กำลังเริ่มสุกนะตอนนี้ก็แดดอ่อนแล้วแหละตอนนี้ นี่ต้นบักเมา ดู กำลังเริ่มสุก แต่ยังบ่ทันได้สุกคักยังบ่ทันได้เทียบปานใดนี่เด้ สุกยังบ่ทันได้คัก นี่ ตัวนี้ นี่ บักเมา ฮอดยามฤดูบักเมาแล้ว ถ้าอีกประมาณ 3-4-5 มื้อนี่นะสิสุกคักนั่นนี่ทุกคนนี่ นี่ เบิ่งไปเบิ่งมาหน่วยมันก็จะคล้ายๆหมากกะเพอยู่ได้นี่แล้วมันสุกนี่ ตัวนี้ สุกคักอยู่จักหน่อยตัวนี้ เดี๋ยวจะไปหาเลาะเบิ่งเขากันทุกคน เพิ่งออกมาเทื่อหนึ่งกำลังคิดว่ามาเลาะเบิ่ง จนสิว่าเป็นเดือนแล้วมั้งจะได้ออกมานี่ เลาะเบิ่งเขากัน ว่าเป็นจังได พอเบิ่งอยู่บ่หรือสิไล่ลง หมองนี่หมองแถวกกยาง งามแน่ตัวนี้บอนแถวกกยาง คือเติบอยู่จักหน่อยเด้อ แต่ก็เต้นเฮีย นี่ จับไปให้เท้าสไปหน่อย ตัวนี้ เขาอัน เขาอิหยังเกาะ เขาหอมจันทร์ กำลังมานี่ทุกคน กำลังมายังบ่ทันละถอกซ้ำนี่ แถวนี้เขาหอมจันทร์ ยังบ่ทันละถอกเลย แถวนี้ก็บ่ทันถอกแสดงว่าแถวไร่ใหญ่ก็ยังบ่ทันถอกคือกันเดี๋ยวไร่นี่กำลังสอดทุกคนนี่ กำลังถอกเด้ ไร่แถวนี้ ไร่ทางหนทางเมื่ออันนี้กำลังสอดประดิษฐ์ประหลอดตัวนี้ โอ้ตัวสอดตัวบ่อเนาะ บางไร่ก็บ่ทันละสอดบางไร่ก็สอดนี่แต่ว่าเขาแนวเดียวกันเขาหอมจันทร์นี่เขานี่ ส่วนตัวที่มันสุกก่อนหาจักเขาอีหยังแหละ กำลังสอดทุกคนแถวนี้เฮาเนี่ยเบิ่งซ้ำหนึ่งก็เลยบ่ค่อยฮู้แล้วนี่ เพราะว่ามันกำลังสอดนี่ เนี่ยเบิ่งจังหนึ่งก็คือยังบ่ทันละสอดต้อง มีเขาป่นนำเด้อ นี่ เขาป่นเพิ่นนี่ตัวพวกเป็นห่วงเป็นอันนั้นนี่ ถ้าเขาแนวเดียวกันมันกำลังสอดนะ โอ้เมืองบอนนี่เพียลง แดงเลยทุกคนนี่ แดงใหม่เลย บ่ส่งสีถอกบอนนี่ ตัวนี้เขาเหือหน้าเหือมั้ง อยู่หิมกระเทนะนี่เหลืองเลย บ่อนนี้บ่อนน้องบ่อนดุดถมนี่ งามคักอีหลีบ่อนนี้พู้นน่ะ จนแนมบ่สอดขี้ดิน หนาตุบเลยบ่อนนี้ ไปได้แนวนี้เบิดนี่โย่ เขานี่ซ้ำสิเอา เหลือเหล้าโลดแล้ว โอ้ งามอีหลีบ่อนนี้เบิ่งติล่ะ มันก็ต่างกันโลดบ่อนนี้ก็เขียวๆสูงๆเติบ พอไปแถวนั้นก็ต่ำๆลุบๆ ตัวนี้เขาหน้าหยอดตัวนี้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอัน เขาหว่านอ้ายก่อนนะมันเป็นจั่งใด บ่ได้ออกมาไกลจักเทื่อ มาบ่ได้ก็บ่ได้เลาะฮอดเขาหว่านเพิ่นหั้นนะฮอดแต่หน้าดำตัวเอง โอ้นี่เด้มันเป็นแนวนี้ เขาหน้าหว่านเพิ่น โอ้บ่อนนี้ก็เจ้าอันมาเกี่ยวหญ้าให้ งัวให้ควายก็เจ้าเกี่ยวเอาหญ้าหนู นี่ บ่แม่นเขาป่นบ่เป็นแนวนี้ เขาป่นเด้นี่ทุกคนเขาหน้าหว่านอ้ายนี่ บางห่วงก็ฮักกะ ถอกบางห่วงก็เหลืองแหละบางห่วงก็พอเหมานี่ เขาป่นหลายเด้อนี่ แสดงว่ามีแต่เขาป่นนี่เขาเพิ่น เออ จะเป็นคักบ่ทนเลือก ทนเลือกเกี่ยวเด้อแนวนี้ เดี๋ยวเพื่อเขาตัวมันถอกสิสุกเขาตัวมันสุกก่อนหันขอบบัดนี้ หักห่วงโลดนะ เขาป่นไปเลยนี่ของเพิ่นนี่ โอ้ยเขาปลูกป่นจะเป็นคักเนาะ เอาเขาปลูกก็ถือเขาปลูกป่นบัดนี้ตัวนี้กำลังถอกตัวนี้ ส่วนตัวนี้สุกแล้วนี่เหลืองแล้วนี่ พอเกี่ยวแล้วตัวนี้ ตัวนี้กำลังถอกโอ้ยเจ็บเป็นคัก เขานี่เหลืองพอดีทั่วให้นะเลยทุกคนนี่ แล้วก็โตกำลังถอกนำอีกก็มี ข่อยอยากหัวดีป่นนี่ก็สิแนวนี้แหละทุกคนซอยามเกี่ยวเพราะว่ามันสุกบ่พร้อมกันเด้
กินข้าวปลูก
อันหนึ่งสุกแล้วอันหนึ่งกำลังถอกอันหนึ่งกำลังพอเหมาเอาแถวนี้บ่ค่อยงามนะแถวนี้ หญ้าท่วมแถวนี้ทั้งหญ้าทั้งมันแดงเพลียลง กลางนี่ก็คือกัน พอเบิ่งแหน่แต่แถวให้ใหญ่หั่นแหละ เขาตัวนี้สุกแล้วได้เด้อเขาหยอดได้นี่ทุกคน หม้อบ่อนนี้มันเป็นตะกะนะบ่สบายเพิ่นหว่านแล้วมันบ่ออกเพิ่นก็เลยเอามาหยอดใส่คืนนี่ ตัวนี้เขาน้ำตาลนี่ห่วงงาม มันแดดอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ได้เกี่ยวแล้วนะทุกคนนี่ เหลืองแหละแต่ว่ายังเหลืองบ่ทันคักนะ บางทีมันอาจสุกแล้วนี่เพราะว่าใบวีมันก็เริ่มตายแล้วนี่เพราะว่ามันสิสุกน้ำนะนี่ ตัวนี้ก็ยังนี่สุกแล้ว แต่ยังบ่ทันละคักปานใด เพิ่นกำลังสุกน้ำนะเดี๋ยวเฮาเปงน้ำตกมันแดดนี่เฮาก็เกี่ยวได้เลย ตัวนี้แหละตัวสิได้แนวข้าวน้ำตาลเพราะว่าน้องหันบ่มีเลยนะ ข้าวน้ำตาลที่หยอดมันบ่ออกเบิดแล้วก็ไถถมดำแต่ตัวนี้แหละข้าวน้ำตาลนี่มันสิกินแซ่บนะมันอ่อน
ที่เหลือใหม่
มาแป๊บเดียวนี่ก็อ่อนเลยนะมา20 นาทีนี่ก็ได้เลย ก็ได้หนึ่งเลยเวลาถือไปพูไปหยังก็ สบายเวลาเฮาลงมาลงหยังเฮามาแป๊บเดียวเฮาก็ได้อันนั้นเลย เฮาก็ได้หนึ่งแล้วนะเป็นจั่งใดดีน้องสาว ยามมื้อแลงสิเห็นปลาอยู่บ่เดะ บ่เห็นเห็นแต่บ่อนะ แล้วก็เห็นแต่ปลาซิวโอ้นี่เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่จักปลาหยัง จักปลาข่อจักปลาเฮาเลี้ยงนะ นี่เห็นแม่ว่าพอแล้วเอาปวกมาเกลือนำนะ นี่ แต่ว่า ขาดนี่สองเทื่อสามเทื่อเด้ทุกคน น้องสาขาดนี่ นี่มันขาดทั้งหลุมนี่ มันแบบว่าน้ำมันแหย่มันหลายมันแหย่ขึ้นมาแล้วมันขาดนะปลาซ้ำสิไปปลา คือสิไปอีกครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งแล้ววะ นี่มันขาดบ่อนมันรู้บ่อน โอ้กบโตน โอ้ฝั่งน่ะก็โตน มีกบเบิดสองด่านเลย นี่มันขาดบ่อนนี่ แม่เราเฮ็ดกับพ่อ พ่อเลยเฮ็ดบ่อนระบายเลยพ่อกับแม่เอากระสอบมา นูนไว้ ก็ใส่เฮงนักกว่านี้นี่ปลาปล่อยไปเบิดเลยนี่บ่อนนี่ ปลาซิวก็หลายๆทุกคนนะ มีแต่ปลาซิว ปลาคอทุกคนแดงๆนะลิบเลย ซ้ำมันสิกินปลาเฮาเลี้ยงปลาคอ เห็นตัวใหญ่เติบนะตัวซ้ำดำผ้า ตัวนี้ปลาเลี้ยงไปเลย เลี้ยงธรรมชาติเดี๋ยวนี้บ่มีหยังให้มันกินเลยเอาแต่ขี้งัวลงซื่อๆมีแต่ขี้งัวกับเพื่องบ่ตายเด้เพื่องที่มันเน่า น้ำเริ่มสีเป็นสีเขียวๆแล้วเด้อทุกคนน้ำนี่ มันเริ่มบ่ใสคือเก่าเลย น้องสาผาอีโตคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะทุกคน มีแต่ออกมาให้มาหน้าซื่อๆนะเลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำซื่อๆชอบก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เลยนะมีแต่ขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามและรับชม อย่าเผาเบื่อกันเด้อทุกคนยังบ่ทันได้ขึ้นป่าอยู่ถ้าบ่าวสบายลงมาสุดนี้สาวอ้อมจะสิขึ้นนำเพิ่นนะ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจสาวอ้อมเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคนบ๊ายบาย